สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียพามานะครับใช้คูปองรีวิวการใช้คูปองส่วนลดนะครับกับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็เป็นคูปองที่ทาง เซเว่น App นะครับให้มาฟรีนะครับ แต่วิธีการใช้คือคุณต้องกดใช้แล้วก็ใส่โค้ดลงไปนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าวิธีการเนี่ยทำยังไงนะครับ หรือว่า ไม่เคยใช้นะครับในการสั่งออนไลน์นะครับผมก็มาดูคลิปนี้กันนะครับผม ขั้นแรกนะครับมันก็ทางทาง หน้าแอปโอเคเดี๋ยวไปดูที่หน้าแอปกันเลยดีกว่านะครับไปดูที่หน้าแอปกันเลยนะครับอ่าอย่างนี้นะครับที่หน้าแอปนะครับมันจะมีเหมือนมี pop in pop up ขึ้นมานะครับหรือว่ามีเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ มีมีเมนูขึ้นมานะครับแบบเหมือนโฆษณาผ่านๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีบอกไว้เลยว่าลด สี่สิบ บาทนะครับเมื่อสั่งเมื่อสั่งสินค้าครบสามร้อยนะครับหรือว่าลดไปเลยเจ็ดสิบ บาทนะครับเมื่อสั่งสินค้าครบห้าร้อยบาทนะครับประมาณนี้นะครับผมก็จะมีเป็นบางวันบางวันก็มีบางวันก็ไม่มีโค้ดให้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นวันพวกหยุดราชการหรือวันสำคัญอย่างเงี้ยก็จะมีโค้ดให้นะครับก็ฉะนั้นถ้าใครยังไงแล้วให้มาให้มาดูในในในแอปพลิเคชันนะครับมันจะมีโค้ดส่งมาให้นะครับไม่ซ้ำกันทุกวันนะครับผมก็จะเราก็มาดูกันนะครับอ่าพอเราเห็นอย่างนี้แล้วนะครับเราก็ขั้นต่ำเราต้องสั่งซื้อครบสามร้อยบาทขึ้นไปใช่ไหมโอเคเราก็ไปเลือกของประมาณนี้นะครับก็ไปเลือกสินค้านะครับของตอนนี้ของเฮียเนี่ยซื้อไปทั้งหมดนะครับอยู่ด้านล่างสุดคือสามร้อยหกสิบแปดบาทนะครับเฮียก็จะไปดูที่ตะกร้าสินค้านะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นะครับแบบนี้นะอ่าแล้วก็เฮียก็จะกดถัดไปนะครับพอแล้วก็จะต้องกรอกเหมือนแบบสำหรับคนที่เคยสั่งแล้วก็จะต้องบอกว่าเราต้องส่งที่ไหนนะครับว่าบ้านเราอยู่แถวไหนอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ให้แบบเหมือนเหมือนแบบ พิกัดจุด พี เอส อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ข้างล่างนี้นะครับก็จะเป็นเหมือน ข้างล่างนี้นะครับมันก็จะบอกว่านะครับเรา มีอะไรบ้างนะครับมีจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับผม ให้เราตอนนี้สามร้อยหกสิบแปดบาทใช่ไหมแล้วก็ให้เราเหมือนติ๊กว่า ต้องการถุงนะครับเขาแถมถุงให้มาฟรีเราก็ซื้อเกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่ะเขาก็ให้ถุงเราเราก็เอาเก็บเราก็เก็บนะครับเป็นแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ เราไม่ไม่เสียทรัพยากร และโอกาสและสิทธิประโยชน์ทั้งหมดนะครับวิธีการใช้ส่วนลดนะฮะให้กดมาดูที่ ดูเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงบวกนี้นะครับคูปองและส่วนลดนะครับอ่าเมื่อกี้นะครับเขาบอกให้เราพิมพ์โค้ดเข้าไปใช่ไหมก็คือ เซเว่นนะครับ D นะครับสองศูนย์สองหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับแล้วกดใช้โค้ดครับมันจะมีโค้ดขึ้นมาเป็นคูปองแล้วให้ถูกติ๊กหนึ่งหน้าตรงนี้นะครับเห็นไหมนะครับตรงนี้นะครับด้านด้านด้านคูปองส่วนลดมันจะมีอันใหม่ขึ้นมานะครับที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็เลือกว่าเราจะชำระด้วย True Money Wallet นี่คือจ่ายล่วงหน้าหรือว่าจะมาคิดปลายทางนะครับให้เรากด แล้วแต่ที่เราสะดวกนะครับจะจ่ายด้วยเงินสดหรือใดๆก็ตามนะครับ แล้วก็กดดำเนินต่อไปส่วนข้างล่างนี้ก็คือเรามีแต้มอยู่เท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยบาทเท่ากับหนึ่งแต้มนะครับตอนนี้เฮียมีอยู่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับก็จะลดได้เจ็ด เอ่อ เจ็ดสิบแปดบาทนะครับผมแต่ว่าเฮียไม่ใช้นะครับ เฮียกดดำเนินการต่อครับ ครับในระบบนะครับอ ของเฮียซื้อทั้งหมดสามร้อยหกสิบแปดบาทนะครับแต่ว่าเฮียได้ส่วนลดทั้งหมดหกร้อยสองบาทนะครับก็จะเป็นสามร้อยสี่บาทนะครับผมพอสามร้อยสี่บาทเสร็จปุ๊บแล้วเฮียยังได้ส่วนลดจากโปรโมชั่นอีกสี่สิบบาทนะครับก็ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณสิบสองกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ได้ส่วนลดอีกเพิ่มอีกประมาณกว่านิดนึงนะครับเฮียจ่ายจริงแค่สองร้อยหกสิบหกบาทนะครับและรวมถึงได้แต้มหนึ่งร้อยหกสิบสองแต้มนะครับผมอย่างนี้นะครับอ่า โอเคเดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับก็หลังจากนั้นนะครับให้ทำการ ยืนยันนะครับให้ทำการกดยืนยันที่เป็น ยืนยันสั่งสินค้านะครับผมก็กดยืนยันนะครับ โอเคครับเท่านี้เองนะครับเราก็มารอรับเลขหมายปลายทางนะครับ